ว่ามึงต้องโดน ยี่สิบ ไม้อะเพื่อน มึงต้องโดนแพ้แน่นอน ยี่สิบ ไม้อะ คุณจะเข้าใจว่าการขาดทุนเป็นเรื่องปกติ การขาดทุนเนี่ยเป็นเรื่องปกติของการเทรดนะครับอ่ะใบไม้บังนะเออก็อยู่ที่เดิมเนาะ คือหลายคนคิดว่าการเทรดเนี่ยมันต้องไม่ขาดทุนเลยถูกต้องไหมครับ แต่ความเป็นจริงเนี่ยการขาดทุนมันคือหนึ่งในกระบวนการของการเทรดที่มันต้องทำเพื่อให้คุณได้กำไรนะใบไม้บังนะ ยังไงยกตัวอย่างเช่นนะครับ มีเทคนิคหนึ่งเนี่ย win rate อยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคือสูงมากนะ หมายความว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนั้นคุณเทรด สิบ ไม้มีโอกาสชนะเทรด สิบ แผนเนาะชนะ แปด แพ้ สอง คือมันล็อกมงไว้อยู่แล้วอะว่า สุดท้ายคุณก็ต้องแพ้ สอง ไม้ คุณไม่มีทาง ชนะหมด โอเคไหมคือจริงๆมันจะออกที่ หนึ่งร้อย ไม้นะอ่ะยกตัวอย่าง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะเทคนิคที่ผมใช้นะครับ เทรด หนึ่งร้อย ครั้งนะครับ ชนะ แปดสิบ แพ้ ยี่สิบ คุณไม่มีทางหนีการแพ้ ยี่สิบ ครั้งนี้ได้ เข้าใจก่อนใครที่จะเข้ามาในการเทรดนะคุณไม่มีทางหนี ยี่สิบ ครั้งที่คุณจะแพ้ได้ ถ้าคุณคิดว่าคุณจะหนีไอ้ยี่สิบ ครั้งที่คุณจะแพ้ได้คือคุณหมายคุณชนะเลยร้อยครั้งติดต่อกันเลย มันไม่มีทางเกิดขึ้นแล้วคุณก็จะ พอร์ตแตกแล้วคุณก็จะพอร์ตไม่โตเพราะคุณไม่เข้าใจธรรมชาติของการเทรด ไอ้ win rate แบบเนี้ยนะแล้วแต่เทคนิคนะบางเทคนิค หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ผมมีทั้ง แปดสิบ แล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่เทคนิค อ่ะโดยเฉลี่ยผมเทรดที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง ถ้าคุณเข้าใจว่าเทรดหนึ่งร้อยชนะ แปดสิบ แพ้ ยี่สิบ แน่นอนคือ คือเอาภาษาเพื่อนกันว่ามึงต้องโดน ยี่สิบ ไม้อะเพื่อนมึงต้องโดนแพ้แน่นอน ยี่สิบ ไม้อะ คุณจะเข้าใจว่าการขาดทุนเป็นเรื่องปกติแต่ ยี่สิบ ไม้แพ้ไงให้เราได้กำไรอะก็เราบริหารความเสี่ยงทุกไม้ไง ว่าโอเคไม้หนึ่งเราออกไม้ละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมชนะมา แปดสิบ ไม้บวกมา สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แพ้ ยี่สิบ ไม้ลบไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสร็จสับเทรดร้อยไม้ชนะบวกมา สามร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยเห็นไหมเราก็กำไรอยู่ดี นะครับเดี๋ยวทุกคนเข้าใจตรงนี้ด้วยนะอย่าลืมไปเรียนกันนะมีคอร์สฟรีเยอะมากเลยนะครับทักแอดมินได้เลยนะ